สวัสดีครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะฮะตรงนี้เดี๋ยวจะ มาสอนในการลงในส่วนของ Google Map นะเราสามารถทำแล้วเอาไว้ดูของตัวเองได้เป็น list ของตัวเองได้ด้วยแต่วันนี้ยัง ไม่ต้องถึงลักษณะนั้นนะครับเราใช้ Excel ธรรมดาเนี่ยแหละนะครับใช้ Excel ธรรมดาทำเลยนะฮะ Excel ธรรมดาทำในรายละเอียดนะฮะเนาะในรายละเอียดก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะทำอย่างไรนะฮะจะทำอย่างไรเริ่มต้นแบบไหนอย่างไรดี เดี๋ยวจะอธิบายเป็นขั้นตอนไปเลยนะครับอธิบายเป็นขั้นตอนไปถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ ไม่ถนัด Excel ก็ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมส่ง format ให้นะครับเอาไปกรอกเป็นข้อมูลเราไว้นะฮะทีนี้เรามาดูกันก่อนว่า ไอการทำ listing นะฮะทำ list ที่ดินเนี่ยสำคัญอย่างไรมันสำคัญอย่างไรหนึ่งเลยเก็บข้อมูลที่ดินทั้งหมดนั่นเองเพราะว่า เราต้องหาให้ครบ100ที่นั่นเองนะครับหาให้ครบ100ที่เก็บข้อมูลที่ดินไว้เรียกว่าเป็นการเปรียบเทียบแล้วกัน เปรียบเทียบที่ดินในแต่ละแปลงนะในแต่ละแปลงที่เราไปหามาเนี่ยนะฮะว่ามันเป็นอย่างไรในแต่ละแปลงแล้วเพราะในรายละเอียดมันมีนะครับพอเปรียบเทียบแล้วเนี่ยเราก็จะได้อะไรเราก็จะสามารถเห็น ข้อได้เปรียบต่างๆนะครับเห็นข้อได้เปรียบต่างๆซึ่งเพราะบางทีในการตัดสินใจเนี่ยเราส่วนมากคนทั่วๆไปถึงแม้แต่กระทั่งผมเองนะครับการตัดสินใจอะไรบางอย่างก็ใช้การตัดสินใจด้วยอารมณ์ซึ่งตรงนี้ถ้าเราทำ listing ไว้แล้วนะครับเราก็จะใช้ข้อมูลในการตัดสินใจเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะฮะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจ ตัดสินใจอะไรก็ตัดสินใจเรื่องของการ จะมัดจำที่ดินตรงนี้หรือเปล่า จะสร้างที่ดินตรงนี้หรือเปล่านั่นเองนะครับก็คือตรงนี้ถ้าเราไม่มีเนี่ยรับรองว่า เราจะเข้าข้างตัวเองซึ่งการเข้าข้างตัวเองเนี่ย มันจะรีบ ทำจะรีบทำเกินไปหมายความว่าเจอที่ดินตรงนี้แล้วก็เฮ้ยโหเจอที่ดินตรงนี้ก็ คล้ายๆกับว่าเราไป เจอ อะไรครั้งแรกเราก็คิดว่ามันดีที่สุดแล้ว เราก็ชอบมันเลยเราก็ทำการมัดจำแล้วก็สร้างมันไปเลยซึ่งพอทำไปทำไป มัน ไปเข้าเนื้อเข้าเนื้ออย่างไรเข้าเนื้อในส่วนของว่าข้อมูลต่างๆเราไม่ครบนะที่ดินมันไม่ได้ตรงตามสเปคตรงตามสเปคก็คือไม่ได้ตรงตาม checklist ที่ผมแจ้งไปนั่นเองนะครับมันไม่ได้ตรงตาม checklist มันก็เลย มีข้อเสียเพราะว่าทำไปทำไป อาจจะขาดทุนนั่นเองนะครับด้วยความที่เราไม่รู้เนาะก็เป็นการลดความเสี่ยง เป็นการลดความเสี่ยงนะครับลดความเสี่ยงในการขาดทุนโอ้โหตัวนี้ มันช่วยได้มากๆนะครับลดนะครับผมไม่ได้บอกว่า ตัดนะแต่เพราะว่าองค์ประกอบมันมีเยอะนะครับมันมีเยอะเลยนะก็เลยใช้คำว่าลดความเสี่ยงในการขาดทุนแล้วก็ ตรงนี้บอกแล้วเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับแล้วก็เป็นข้อมูลในการเก็บไว้อ้างอิงราคาของแต่ละพื้นที่อย่างไรนะครับเราลดความเสี่ยงไปแล้วทีนี้อ้างอิงยังไงก็คือในตัว list นี่เองนะครับมันก็จะมีในรายละเอียดของ ราคาตารางวาละเท่าไหร่พื้นที่ที่ไหนนะครับซึ่งมันจะบอกเราเราก็สามารถเอามาเปรียบเทียบกันได้นะฮะเป็นการเปรียบเทียบว่าอ๋อยกตัวอย่างเช่นเราไปดูซอย2มาราคาวาละ 9,000 ไปดูซอย3มาราคาละ วาละ 10,000 ไปดูซอย5มาราคาวาละ 15,000 เห็นไหมครับมันต่างกัน 2-3 ซอยเองแต่พื้นที่ทุกอย่างเหมือนกัน ทุกอย่างมีครบแต่ว่าราคาเนี่ยต่างกันแสดงว่าเราจะเลือกตรงไหนเราก็สามารถ บอกเขาว่าอ๋อผมไปดูตรงนี้มาใกล้ๆเองเท่ากันเองเนี่ยราคามันเท่านี้ แค่เท่านี้มันก็จะช่วยเป็นการใช้เป็นข้อมูลในการอ้างอิงราคาของแต่ละพื้นที่ราคาในการต่อรองได้ด้วยนะครับราคาต่อรอง ในการซื้อที่ดินได้ด้วยนั่นเองนะครับซึ่ง มาดูในรายละเอียดของ Listing นะครับจะมีอะไรอันนี้เป็นในสไตล์ของผมเองนะฮะมีสไตล์ของผมเองมีอะไรบ้าง มีรายการก็ลำดับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นั่นเองนะฮะแล้วก็มีในเรื่องของเนี่ยวันที่วันที่เนี่ยสำคัญมากๆอย่างไรเราอาจจะกำหนดเลยว่า อาทิตย์หนึ่งเฉพาะวันเสาร์ขี่จักรยานเสาร์เช้าอย่างนี้ต้องได้สักเท่าไหร่ ต้องได้สักหนึ่งที่ต้องได้สักหนึ่งที่เราก็ วนดูก่อนนะในโซน farming ของเราหนึ่งที่ได้หนึ่งที่เราก็ลงวันที่แล้วต้องมีเขตที่ตั้งอย่างไร เพราะว่าแต่ละพื้นที่ก็จะมีเรื่องของยกตัวอย่างเช่น โซนโซนก็จะเป็นโซนเป็นซอยยาวที่เขาตั้งชื่อนะครับโซนวังหิน โซน9กิโลทั้งซอยเลยนะฮะก็จะมีซอย1ซอย2ซอย3แล้วก็จะมีในเรื่องของ เบอร์โทรเจ้าของที่ไลน์อันนี้สำคัญมากนะครับถ้าเรามีนะแล้วก็ในส่วนของเลขที่โฉนดเองนะหรือว่าสำเนาโฉนดเราได้ขอหรือเปล่านะฮะแล้วก็ ขนาดที่ดินเป็นยังไงกี่ว่ากี่งานนะ กี่ไร่ประมาณนี้แล้วก็ราคาเท่าไหร่กี่ตารางวานะครับรวมถึงแผนที่ Google Map ตรงนี้สามารถลิงก์ไว้ได้ด้วยนะผมกดให้ดูนะถ้าลิงก์ปึ๊บมันจะขึ้นอย่างนี้เพราะอะไรตรงนี้ พอต list มันเยอะ พอเราได้100เราเลือก3มาแล้ว ตอนหลังเรามาไล่ดู list ตรงนี้วนกลับไปดูอีกครั้งโอ้โห เขาลดราคาลงหรือว่าพื้นที่มันสนใจแต่ราคามันยังสูงเราก็เก็บไว้วันหลังก็วนก็ไปดูก็จะลิงก์จากตัว Google Map เนี่ยเราก็สามารถตรงนี้ก็จะเป็นการลิงก์นะลิงก์เป็นไม่เป็นยังไงทักเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวจะสอนอีกรอบหนึ่งได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของรูปภาพถ้าเรามีเราก็ทำเป็น Database ลิงก์ไว้จะดีมากซึ่งเราจะเห็นว่าอ๋อ รูปร่างที่ดินมัน ลักษณะประมาณนี้นะเราไปถ่ายรูปมาแล้วมันยังไงมันลึก กว้างเท่าไหร่มีถนนหนทางมี อะไรมีไฟฟ้ามีประปาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะก็มีรูปไว้เราก็จะได้เก็บเป็นข้อมูลนะในการย้อนกลับมาดูได้นะครับย้อนกลับตรงนี้ก็แนะนำว่าสำคัญเช่นกันนะฮะโอ้รูปยังไม่มาเลยรูปที่ดินอย่างนี้นะครับ ก็ปักหมุดไว้แล้วนะครับด้านบนว่าจะไลฟ์ทุก3 ทุ่มเนาะยังไงพรุ่งนี้เราเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับก็เป็นรูปที่ดินอย่างนี้นะฮะ ก็หลายๆเรียกว่าอะไร หลายๆมุมก็ถ่ายมาแล้วกันนะครับเก็บไว้รวมถึงโฉนดที่ดินที่เรามีอะไรเงี้ยก็เก็บเป็นข้อมูลไว้นะครับเนาะเก็บไว้ให้หมดตรงนี้ไปดู แม้แต่ ไปหรือยังไม่สนใจราคามันแพงแนะนำว่าเก็บไว้เหอะนะครับเก็บไว้เหอะทำลิสต์ก่อนอย่างน้อยมันเป็นข้อมูลที่จะช่วยเราได้เยอะมากนะครับตรงนี้
ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันด้วยนะครับสวัสดีครับ